ในสภาพสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ และต้องแข่งขันกับเวลา ใครจะรู้ว่ามีภัยอันตรายบนท้องถนน อันมาจากการเอาเปรียบของผู้ประกอบการ หรือคนขับรถ และความรู้เท่าไม่ถึงการของผู้โดยสาร โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษาที่ต้องใช้บริการรถโดยสารสองแถว แต่ความปลอดภัยของผู้โดยสารต้องแขวนอยู่บนความมักง่าย และความอยากได้ของผู้ขับขี่รถโดยสารสองแถว การรับผู้โดยสารให้มากที่สุดในเที่ยวนั้นๆ แม้รู้ว่าผิดกฎหมาย และก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้โดยสาร แต่เมื่อผู้ขับขี่รถโดยสารสองแถว ยังขาดจิตสำนึก และผู้โดยสารก็ไม่สามารถปกป้องสิทธิของตัวเองได้ สังคมก็ยังพบเห็นภาพเหล่านี้อยู่ชินตา
ก็ฝากว่าผู้ปกครองเนี่ยช่วยดูแลส่วนหนึ่งโรงเรียนช่วยดูแลส่วนหนึ่งจราจรช่วยดูแลส่วนหนึ่งแล้วก็เจ้าของรถ โดยสารนะ ก็ช่วยดูแลส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาก็กระทบเหมือนกันถ้าเกิดเด็กตกเขาก็มีส่วนที่จะต้องชดใช้ตามพรบนะครับ
อยู่ตามแยกในเจ้าหน้าที่ก็ต้องกวดขันอยู่ตลอด เกี่ยวกับว่าเห็นรถสองแถวเรามีการห้อยโหนมากก็มีการจับกุมหรือไม่ก็ว่ากล่าวตักเตือน อันดับขั้นแรกก็ว่ากล่าวตักเตือนก่อนถ้าไม่เชื่อฟังก็ออกใบสั่งจับกุมกันเลย แต่พอพ้นเจ้าหน้าที่ไปหน่อยหนึ่งนักเรียนนักศึกษาก็ออกมาอีก
ผู้ปกครองจะรู้ไหมว่า บุตรหลานของท่านก้าวออกจากบ้านไป ต้องเผชิญกับภัยอันตรายบนท้องถนน โดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตาสิงห์ที่มอบโอกาสให้พวกเราได้ผลิตผลงานดีๆ ขอบคุณครับ